หากมองหาที่ดินหายากใจกลางเมือง อย่าพลาดโอกาสที่จะจับจองแปลงขนาดใหญ่แปลงสุดท้ายในสาทรที่ตั้ง สาทร สิบเอ็ด ซอยจันทร์ สิบแปดทับเจ็ด แยก สิบเอ็ด แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทร กรุงเทพมหานคร รายละเอียด เนื้อที่ สามร้อยสามสิบสอง ตารางวา แปลงรูปทรงสี่เหลี่ยมสวยงาม หน้ากว้างทางเข้าแปลง แปด เมตร เหมาะสร้างบ้านเดี่ยวหรือโฮมออฟฟิศใจกลางเมือง เหมาะสร้างโรงแรมบูติก เหมาะมากสำหรับนักลงทุนที่อยากจับจองที่ดิน rare item แปลงที่ดินทะลุออกได้ สาม ถนนหลัก ได้แก่ ถนนจันทร์ ถนนสาทรด้วยสาทร สิบเอ็ด หรือซอยเซนต์หลุยส์ สาม และถนนนราธิวาสราชนครินทร์ บี อาร์ ที เซนต์หลุยส์ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียง วนิลามูลคอมมูนิตี้มอลล์ สำนักงานเขตสาทร โรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการ โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ สำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มีแผนในการพัฒนาที่ดิน ปัจจุบันเปิดเป็นบริการที่จอดรถ มีช่องจอดทั้งหมด สี่สิบสี่ คัน ค่าจอดรายเดือน สามพัน บาท รายวัน สองร้อย บาท หนึ่งชั่วโมงแรก สามสิบ บาท ชั่วโมงต่อไป ยี่สิบ บาท รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ต้องบอกว่าแปลงขนาดใหญ่กว่านี้ที่ประกาศขายอยู่เขตสาทรหาไม่ได้แล้ว รีบจับจองก่อนพลาดโอกาสทอง
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ